เลิกหงุดหงิดได้แล้ว
นี่ นายดูเปลี่ยนไปเยอะเลยเนี่ย
ก็เพราะดีมไง เราเลยต้องเป็นคนที่ดีขึ้นอะ
เช็คเอกสารอีกสักนิดนึงว่าเอามาครบหรือเปล่าอ่ะ
ดีมเช็คมาเป็นล้านรอบแล้วนะ
ฉันกลัวไม่ครบนี่นะ อันนี้ครบแล้ว
ดูไม่ค่อยจะพร้อมเลยนะ
แล้วนายอ่ะ พร้อมที่จะติดคุกหรือยัง
มันก็แค่เรื่องเข้าใจผิดกันเอง เดี๋ยวค่อยไปคุยกันต่อในศาล
เรื่องนั้นน่ะมันเกี่ยวอะไรกับงานประมูลด้วยไม่ทราบ
มันก็ไม่ได้เกี่ยวกันหรอก แต่ฉันก็ไม่คิดว่าวิสัยทัศน์ CEO บริษัทใหญ่ๆแบบเนี้ย จะกล้าเอาว่าที่อาชญากรมาทำงานด้วย
ระวังคำพูดหน่อยนะ เดี๋ยวจะโดนฟ้องกลับเอา
ไม่เป็นไร เพราะว่าฉันมีหลักฐาน ฉันไม่กลัวแฮกเกอร์กระจอกกระจอกแบบนายหรอก
จะทำอะไรก็ระวังหน่อยนะครับ วันนี้นักข่าวเยอะ ดีม ไม่ต้องไปใส่ใจคำพูดคนพวกนั้นหรอก เลิกหงุดหงิดได้แล้ว
นี่ นายดูเปลี่ยนไปเยอะเลยเนี่ย ดูสุขุมขึ้น แล้วก็ ดูใจเย็นลงเยอะเลยอะ
ก็เพราะดีมไง เราเลยต้องเป็นคนที่ดีขึ้นอะ